เพื่อน ป้าทำกับข้าวนะจะ ที่ของป้าค่ะเสร็จแล้วเด้งดึงดีดีดีลูกชิ้น เดี๋ยวจะทำเล็กกว่านี้ค่ะ นี่ป้าก็ชิมนะ <laughs> ชิมเพื่อนๆ ชิมดู ชิมดูอร่อย ใส่เนื้อนิดเดียวเองนะเพื่อนๆ ส่วนมากใส่ผัก เมื่อวานป้าลืม
Och mycket.
ใส่แน่ยอดก็เดียวล่ะ
Ja.
ลืมใส่ผักชีโรยหน้ากับอีโก้เราย่อหอกเริ่มแหลมนะเกลือซอกเกลือเดี๋ยวแฮซัมย่อหอยูดเสือดบุญล่ะ Du kan få äta här. Är gott.
Ja. Får äta.
Gå och äta. อันนี้ชีฟกินกับนี่นะแกทำไว้ให้รอเพื่อนๆ เมื่อวาน ผักชีเยอะแยะป้า ลืมเอามาใส่นะเพื่อนๆ เลยใส่วันนี้แทน หลังอาหารเพื่อนๆพ่อใหญ่เอามาให้